ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันกับเกม Roblox Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนอ่าลงพ่อเบนะครับ พ่อเบจิต้านะครับสำหรับใครที่อ่าอยากเล่นเป็นเซตอื่นที่ไม่ไม่มี cooler นะครับ ก็สามารถใช้เซตนี้ได้ก็จะมีอ่า Shadow Asta ไอเซนนะครับ แล้วก็หนวดดำบุ๊กแล้วก็สปีดวากอนนะครับ ก็เซตนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่มี cooler นะครับผมก็เป็นเซตที่สามารถหาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อ่า Stardust ในการสุ่มนะครับผมโอเค วิธีการเล่นนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ แต่อ่าข้อควรระวังสำหรับเซตนี้เวลาเอาไปเล่นกับคนอื่นนะครับกรุณาบอกเขาก่อนนะว่าอ่ะผมจะเอาแอตตาไปนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางคนเขาเอาอ่าพวกมอนธาตุน้ำไปนะครับ ที่มันเป็นชนะธาตุของทาง raid ไฟเนาะก็จะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับโอเคเริ่มต้นมาเลือก normal ครับ ปรับ speed เป็นคูณสองหรือคูณสามก็ได้แล้วแต่น้องๆนะครับอ่าเริ่มต้นพี่จะใช้คูณสามก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยปรับเป็นคูณสองที่หลังเนาะก็เน้นเน้นผ่านชัวร์ดีกว่านะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย <laughs> มันก็จะเสียเวลานะครับผม โอเค ตอนขึ้นเว็บสามเงินจะเด้งหกร้อยให้น้องกดให้ทันนะครับอ่ะเราจะได้เงินมา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เราก็จะวางแอตตาหนึ่งตัวนะครับไอเซนอีกหนึ่งตัวตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็อัพ speed เลยได้ได้เลยนะครับอ่าขึ้น wave สี่นะครับ พี่จะวาง Shadow หลังหลังไอเซนนะครับอ่ะเพื่อที่จะการตัว element นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็จะเริ่มวางแอตตาละข้างหลังสองตัว ข้างหน้าสองตัว รวมเป็นสี่ตัวนะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะอัพ speed ปากก้อน wave หกสังเกตว่าเงินยังเหลือนะครับ พี่ก็จะไปวางหนวดดำแล้วก็ปรับเป็น last เนาะให้ให้มัน slow ไว้ก่อนนะครับ map นี้อ่าหนวดดำค่อนข้างมีมีบทบาทนะครับผมอ่าเพราะว่าถ้า unit ไม่โดน slow เนี่ยมันค่อนข้างที่จะผ่านยากนิดนึงนะครับพี่วางอ่าไอเซนเพิ่มไปหนึ่งตัวนะครับ พอขึ้น wave เก้าแล้วก็อ่าอัพไอเซน อ่า wave สิบ อัพ speed ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปอัพไอเซนขั้น สองหมื่นห้าพัน นะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถตี เอ โอ อี ได้เนาะ แล้วทีนี้พอเงินเหลือเนี่ยเราก็อัพ speed ไปก่อนนะครับ เราจะอัพ speed หยุดแค่ wave ที่ สิบสอง นะครับ หลังจาก wave ที่ สิบสอง แล้วเนี่ยเราก็จะมาอัพ Shadow นะครับ อัพ Shadow อ่า สิบสอง แล้ว หลังจากนั้นเราจะเริ่มอัพ Shadow ได้เลยครับ อ่า Shadow ผมจะอัพไว้สองขั้นก่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มีตังเนี่ย เดี๋ยวก็จะเริ่มอัพ asta นะครับ อัพไป อัพไป อ่ะ ตังอัพไม่ได้แล้วมาอัพ asta นะครับ อ่า อัพ asta ไปเลยนะครับ อ่า Shadow Shadow ใช้เงิน เจ็ดหมื่น นะครับ ในขั้นต่อไปก็จะอัพตอนเวล อ่า อ่า wave สิบห้า ครับ นี่ ปึ๊บ ตันพอดีนะ จะเห็นได้ว่า <laughs> ผมยังไม่ได้ อ่า buff เลยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเริ่ม buff บุ๊กนะครับ บุ๊กผมจะวางตรงนี้เลยนะ ให้มันแบบโดนเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถ อ่า เลือกวางได้เลยนะ น้องๆอยากจะวางตรงไหน แต่ก็ขอให้มันโดนหมดนะครับ โอเค แล้วพี่ก็จะอัพไปสักสองขั้นก็พอละนะครับ อืม สองขั้น ประมาณนี้ อึ๊บ อ่ะ สามไปเลยแล้วกัน แล้วก็เริ่มบัฟบนได้เลยฮะ รอ buff หายครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า buff หายครั้งที่หนึ่ง buff หายครั้งที่สอง แล้วเราก็ค่อยกด อ่า buff ข้างล่างต่อเนาะ มันก็จะเป็น buff บนพอดีนะ พี่คิดว่าน่าจะติดนะ โอเค ที่เหลือก็รอให้ unit ของเราเคลียร์มอนเนาะ เนี่ย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับโอเค ระยะเวลาในการผ่านก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า วินะครับ ก็ถือว่าผ่านได้เร็วพอสมควรพอดี <laughs> พี่คิดว่านะ ก็ ก็คิดว่าน่าจะเร็วอยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นกับคนอื่นนะครับ เล่นกับเพื่อนในแมปเนาะ ก็บอกเขานิดนึงนะครับ เผื่อว่าเขาเนี่ยเอา cooler เอาอะไรไปนะครับ จะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับ เพราะว่ามีดราม่าหลายๆ หลายๆครั้งแล้ว กับการเอาแอตตาไป พี่ก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับการผ่านพ่อเบนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรทไหนรอติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ